รายงานผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานการพัฒนางานตามข้อตกลงข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูไม่มีวิทยฐานะ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานการพัฒนางานตามข้อตกลงข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่เคารพทุกท่านค่ะ ข้าพเจ้า นางสาววิจิตราสังคลักษณ์ ตำแหน่งครูไม่มีวิทยฐานะ จัดการเรียนการสอนในรายวิชา ภาษาไทย คณิตศาสตร์ สุขศึกษาและพละศึกษา การงานอาชีพ ศิลปะ แนะแนว ชุมนุม และลูกเสือเนตรนารี ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 จำนวน 18 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้จำนวน 6 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษาจำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้นจำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ด้านการศึกษา สำเร็จการศึกษา ระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาภาษาไทย จากมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ดำเนินการวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษา ออกแบบหน่วยการเรียนรู้โดยครอบคลุมเนื้อหาของหลักสูตร จัดทำและพัฒนาหน่วยการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดทำแผนการเรียนรู้และจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุก Active Learning ที่เน้นวิธีการปฏิบัติที่หลากหลาย ใช้สื่อ เทคโนโลยี ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการประเมินผลก่อนเรียน และหลังเรียน นำผลการประเมินมาใช้แก้ปัญหาในการจัดการเรียนรู้ ทำให้ในรอบปีการศึกษา 2566 นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทยสูงขึ้นกว่าปีการศึกษา 2565 คิดเป็นร้อยละ 90.90 ตลอดจนมีการจัดบรรยากาศชั้นเรียนที่เหมาะสม อบรมบ่มนิสัยผู้เรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนเป็นรายบุคคล มีการเยี่ยมบ้านผู้เรียน เพื่อประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่หัวหน้างานกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน อ่านคล่อง เขียนคล่อง ปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่พัสดุ งานเลขานุการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน งานธุรการ งานปกครองนักเรียน รับผิดชอบกิจกรรมวันสุนทรภู่ และวันภาษาไทยแห่งชาติ รับผิดชอบโครงการจัดซื้อสื่อ การจัดการเรียนการสอน รับผิดชอบโครงการพัฒนาระบบการบริหารการจัดการ รับผิดชอบโครงการพัฒนาทักษะการอ่าน การเขียน และส่งเสริมสมรรถนะผู้เรียน การเข้ารับการอบรมพัฒนาตนเอง และการมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เข้ารับการอบรมเชิงปฏิบัติการ 6 มิติงานคุณภาพ ในระดับห้องเรียน เพื่อขับเคลื่อนและพัฒนางานวิชาการของกลุ่มโรงเรียนเจ้าพระยา จำนวน 6 ชั่วโมง เข้ารับการอบรม ครูภาษาไทย สอนเด็กประถมอ่านออก เขียนได้ สื่อสารเป็น การจัดการเรียนการสอนเพื่อสร้างทักษะอ่านออกเขียนได้ สอดคล้องกับแบบคัดกรองความสามารถของสพฐ.จำนวน 3 ชั่วโมง เข้ารับการอบรมผู้ฝึกสอนและผู้ตัดสินเทเบิลเทนนิส จัดขึ้นโดยสมาคมกีฬาเทเบิลเทนนิสจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จำนวน 30 ชั่วโมง เข้ารับการอบรมหลักสูตรผู้ดำเนินการคัดกรองคนพิการทางการศึกษา จำนวน 18 ชั่วโมง เข้าร่วมประชุมปฏิบัติการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ตามนโยบาย 6 มิติคุณภาพ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างยั่งยืน การนำความรู้ที่ได้จากการพัฒนาตนเองมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ส่งผลให้ได้รับรางวัล ดังนี้ 1. รางวัลครูกลุ่มสาระภาษาไทยดีเด่น เนื่องในวันครู ครั้งที่ 68 ประจำปีพุทธศักราช 2567 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขต 2 รางวัลครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันต่อคำศัพท์ภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566 รางวัลครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมเรียงร้อยถ้อยความ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566 รางวัลครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันเทเบิลเทนนิส ชายเดี่ยว รุ่นอายุ 12 ปี การแข่งขันกีฬานักเรียนกลุ่มเจ้าพระยา ปีการศึกษา 2566 รางวัลครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันเทเบิลเทนนิสหญิงคู่ รุ่นอายุ 12 ปี การแข่งขันกีฬานักเรียนกลุ่มเจ้าพระยา ปีการศึกษา 2566 ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ศึกษาวิจัยและพัฒนาการอ่านการเขียนคำที่ผสมด้วยสระลดรูปและสระเปลี่ยนรูป โดยใช้แบบฝึกทักษะของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนบ้านพลับวิสุทธิวังราช โดยการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning จำนวน 22 คน โดยมีจุดประสงค์คือ 1. เพื่อพัฒนาการอ่านการเขียนคำที่ผสมด้วยสระเปลี่ยนรูปและสระลดรูปของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 2. เพื่อศึกษาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เรื่องคำที่ผสมด้วยสระเปลี่ยนรูปและสระลดรูปก่อนและหลังเรียน โดยการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ด้วยแบบฝึกทักษะการอ่าน การเขียนคำที่ผสมด้วยสระเปลี่ยนรูปและสระลดรูปสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 วิธีการดำเนินงานมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยรูปแบบกิจกรรมมี 4 ขั้นตอนคือ อ่านคำซ้ำทวนชวนทำฝึกเขียน อ่านคำ นักเรียนฝึกอ่านคำที่ผสมด้วยสระลดรูปเปลี่ยนรูปทุกเช้าก่อนเรียน ซ้ำทวน นักเรียนทบทวนสระลดรูปเปลี่ยนรูปทุกชั่วโมงเรียนซ่อมเสริม ชวนทำ นักเรียนทำแบบฝึกทักษะการเขียนคำที่ประสมด้วยสระลดรูปเปลี่ยนรูป ฝึกเขียน นักเรียนเขียนคำสระลดรูปเปลี่ยนรูปตามคำบอกทุกวัน ผลการดำเนินงานจากการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้แบบฝึกทักษะการอ่านคำ เขียนคำที่ประสมด้วยสระลดรูปเปลี่ยนรูป สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ปรากฏว่ามีคะแนนทดสอบหลังเรียนผ่านเกณฑ์ร้อยละ 84.85 ของคะแนนเต็ม คิดเป็นร้อยละ 100 ของจำนวนนักเรียนทั้งหมด การอ่านเป็นหัวใจสำคัญของการเรียนรู้ ขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ